ตอนกระเพาะอาหารสุดยอดกระเป๋าในร่างกาย
จะละลายแล้วโอ้ย เอ้า ตัวยังแห้งดีนี่นาเอออุ้ย
ในกระเพาะอาหารต้องมีน้ำย่อยไม่ใช่เหรอ
คงเพราะอาหารที่บ๊อบบี้กินไปก่อนหน้า ถูกย่อยและส่งไปที่ลำไส้เล็กแล้ว แต่อีกไม่นานน้ำย่อยก็จะหลั่งออกมา แล้วก็ย่อยพวกเราเหมือนกับอาหารนะสิ
คือเราจะกลับขึ้นไปข้างบนก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมอะฮะ
ด้านบนที่พวกเราตกลงมาคือกล้ามเนื้อหูรูด จะคอยปิดไม่ให้อาหารและน้ำย่อยไหลย้อนกลับไป
โอ้ย
แต่ถ้ากล้ามเนื้อหูรูดปล่อยให้อาหารย้อนกลับไปเป็นอาเจียน พวกเราก็จะออกไปจากกระเพาะของบ๊อบบี้ได้
เย้
เฮ้ย ออกมาได้แล้ว
แต่เรายังไม่ได้เคล็ดลับกลับไปให้บ๊อบบี้เลยเนาะ
บ๊อบบี้อุตส่าห์ยอมให้ PT 300เข้ามาในนี้เชียวนะไม่ได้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 เราต้องหาแบตเตอรี่และซ่อมประตู และก่อนที่น้ำย่อยจะหลั่งออกมาด้วยเยอะ <laughs> อะไรอีกเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
ผนังตรงนี้จะบีบตัวเพื่อให้อาหารเคลื่อนที่ไปผสมกับน้ำย่อยที่กำลังจะหลั่งออกมากระเพาะอาหารจะย่อยไปเรื่อยๆจนอาหารชิ้นเล็กลงและส่งต่อไป ดูสิน้ำย่อยและเอนไซม์กำลังมาแล้วว่าไงพวกนาย
เอ้าแล้วยังไปทักเขาทำเพื่อแล้วทำไมไม่ช่วยกันจะรอให้พวกนายมาย่อยพวกฉันก่อนหรือยังไงกันอะฮะ
เอ๊ะก็ใช่นะสิฉันมีหน้าที่ย่อยทุกอย่างที่เข้ามาในกระเพาะอยู่แล้วเพราะนอกจากอาหารอาจจะมีแบคทีเรียอันตรายแฝงตัวเข้ามาด้วย จะอาหารสิ่งแปลกปลอมหรือว่าเพื่อนของบ๊อบบี้
โอ้โห
ก็จะไม่ได้รับการยกเว้นจากพรรคพวกของฉันหรอก
แล้วกันเราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แน่ทุกคนหนีแล้ว
ไม่
เมื่อเรากินอาหารสมองจะเริ่มสั่งการไปที่กระเพาะอาหารให้เตรียมหลั่งน้ำย่อยรองรับอาหารที่จะเดินทางมาถึงเมื่ออาหารมาถึงกระเพาะอาหารแล้วกล้ามเนื้อหูรูดจะปิดกั้นไม่ให้อาหารหรือว่าน้ำย่อยไหลย้อนกลับขึ้นไปยังหลอดอาหาร แต่พฤติกรรมบางอย่างเช่นกินแล้วนอนก็สามารถส่งผลเสียทำให้กล้ามเนื้อหูรูดทำงานผิดปกติกลายเป็นกรดไหลย้อนได้นะครับ